เราไปดูนาทีโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ มอบถ้วยรางวัลให้แก่นักเตะทีมเชลซี ที่สนามเมทไลฟ์สเตเดียมในรัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐ หลังจากที่เชลซีเอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงในศึก FIFA Club World Cup ไป 3-0 ในรอบไฟนอล ทรัมป์ได้เดินทางชมการแข่งขันฟุตบอล พร้อมกับเมลาเนียทรัมป์สตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ หลังจากที่ทรัมป์ขึ้นเวทีเพื่อเตรียมมอบถ้วยรางวัลให้แก่นักเตะ ก็มีผู้ชมบางส่วนค่ะที่ส่งเสียงโห่ร้องไม่พอใจ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งส่งเสียงเชียร์ ทรัมป์ยังได้มอบรางวัลให้แก่นักเตะรายบุคคล มีการมอบรางวัล Golden Ball ให้แก่ ColePalmer มิดฟิลด์ดาวเด่นของเชลซี และมอบรางวัล Golden Glove ให้แก่โรเบิร์ต ซานเชส ผู้รักษาประตูของเชลซีด้วย รวมถึงมอบเหรียญรางวัลให้แก่นักเตะคนอื่นๆ ที่ร่วมรายการ